London,
ลอนดอน
center of the world,
ศูนย์กลางของโลก เมืองแห่งความมั่งคั่งและ
a city of wealth and opportunity for some,
โอกาสสำหรับใครบางคน ผล ประโยชน์และความสมมสำหรับคนบางกลุ่ม
exploitation and squalor for others.
I wish that I was in your shoes.
เมืองแห่งนี้มีความดำมืดซ่อนอยู่ข้างใต้
This city and its dark underside, it's there for the taking.
สถานที่ที่ต้องถูกชำระล้าง
And I know just the person to help me.
และ ฉันรู้จักใครบาง คนที่จะช่วยฉัน
No matter how rich our foes,
ไม่ว่าศัตรูของเราจะมีมากเท่าใด
The man is clearly an anarchist.
no matter how deadly,
ไม่ว่าจะต้องตายกันอีกสักแค่ไหน
Your move, Jacob, my dear! Burn!
we will not fail.
พวกเราจะไม่ยอมแพ้
Assassin Christmas. With every swing of my fist, I'll break their control.
ทุกกำปั้นที่ฉันเหวี่ยงออกไป ฉันจะหยุดการครอบงำของพวกเขา
And together,
และด้วยการร่วมมือพวกเราจะกู้ลอนดอนคืนมา
we'll take back London.
กลับมาสนุกมันกันต่อกับ Assassin's Creed Syndicate Part ที่ สามสิบแปด แล้วนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องในส่วนของ Sequence แปด เอ่อ ตอนที่สามเดือนเนาะ โอเค จุดภารกิจดูเหมือนว่าจะเป็นที่เดิมนะครับ ซึ่งก็คือเป็นร้านของ Maxwell Roth นั่นเอง โอเค คืออยากเปิดตัวแบบอะไรแปลกใหม่ไง เพราะว่าจุด quest มันอยู่ที่เดิมนะฮะ ก็เลยขึ้นไปอยู่บนหลังคานิดนึง เอาละฮะ สำหรับ Sequence แปด ในตอนนี้มีชื่อตอนว่า Fun and Game นั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเป็นไฟลุกโชนขนาดนี้เนี่ย โอเคครับ เอาว่าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ Fun and Game ก็อารมณ์ประมาณว่าความสนุกแล้วก็เกม เกมก็คือเหมือนว่าเป็น เป็นเกมการเล่นนะเออ บอกไม่ถูก เป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นแผนอะไรสักอย่างงี้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความสนุกและเกมเนี้ย อันนี้จะเป็นอะไร
Ah,
อ่า
this way, my dear.
ทางนี้สหาย ฉันมีบางอย่างจะให้แกนายดู
I've something to show you.
เอาเลย ก็เลยจะเปิดประตูพอดีเลยสวนมาซะงั้นนะฮะ โอเค ดูเหมือนไม่ต้องไปที่ เวิร์กช็อปของซาริกนะครับ
Hop in.
เวิร์กช็อปนี่เหมือนกับเป็นเป็นห้องทำงานหรือที่ทำงานอารมณ์ประมาณนั้น
Where are we going?
เออ เราจะไปที่ไหน
One of Starrick's workshops, where they build weapons for his army.
หนึ่งในที่ ทำงาน ของซาริกสถาน ที่ที่พวกเขาผลิตอาวุธให้กับตัวเอง
When the world is full of nasty things,
เมื่อโลกเต็มไปด้วยสิ่งที่น่า รังเกียจเราจะ
we must tear those things apart.
ต้องฉีกทึ่งพวกมัน ออกจากกัน
A man like Starrick builds a world around his own desires.
คนอย่างสตาริกนะ จะสร้างโลกที่เขาตามที่เขาปรารถนา
So we lose the ability to dream for ourselves.
และเราจะสูญเสียความ ฝันของตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราจึงต้อง
Therefore, we must Strike.
ต้องอะไร โจมตีอ๋อเราต้องโจมตีนะ
No matter the cost,
อ่าใช่แล้วและไม่ว่าจะสูญ เสียแค่ไหนก็ตามเพราะทุกวินาทีที่เรา
every second of hesitation allows Starrick time to build.
เสียไปคือเวลาที่เพิ่มไปกับสตาริกเดินหน้าต่อ อ่าดูเหมือนบท สนทนาจะจบลงแค่นี้นะโอเคคือตอนนี้เราตามหลังรถม้าของตำรวจอยู่พอดีนะครับก็
That's the way.
เลยต้องขับเบาๆนิดนึงเดี๋ยวเกิดมีเรื่องขึ้นมาเดี๋ยวจะไม่ถึงจุด
Walk on, girl.
quest อ่าโอเค ถึงแล้วโอเค ถึงแบบปลายจมูกม้าเลยทีเดียว อ่ะตามพี่เข้าไปวิ่งไปไหนนะวิ่งเข้าซอยไปแล้วตายแล้วหิวก็ไม่บอกเข้าซอยเฉยนะครับ งงกันดิ <laughs> มุกเข้าซอยไงมุกกินข้าวซอยนะโอเคช่างมันเถอะไม่ขำพาเครียดอีกนะ เฮ้ยจะตามไปดีกว่าปึ๊บปึ๊บ จะตกหลังคาอีกไหมไม่ตกนะรอบนี้ part part ก่อนหน้านี้ตกหลังคานะครับเงิบกันไปเลย โอเคแล้วไง ต่อ
What a funk in you.
เออมีอะไรอยู่ที่นี่อ่ะ
You must see the potential here, Jack.
นายจะต้อง เห็นสิ่งที่แฝงอยู่สหายเจคอบ
This workshop is one of Starrick's.
นี่คือหนึ่งในที่ทำงาน ของสตาริก
Set the dynamite and let's blow it to atoms.
จงติดตั้ง ไดนาไมต์และระเบิดมันให้เป็นจุน
Together.
ไปพร้อมกัน โอเคเหมือนจะเห็น sniper ยืนอยู่หลังคาตรงนู้นนะ โอ้โหเพียบไปเลยครับ อือหือ ยามเฝ้าเพียบนี่ใช่ไหมเวิร์กช็อปของซาริกเวิร์กช็อปเป็นเหมือนกับที่ประชุมที่ทำงานอะไรเกี่ยวกับการทำงานเลยนะห้องปฏิบัติการอะไรเงี้ยได้หมดแปลได้หมดมันไม่เหมือนออฟฟิศนะครับ เวิร์กช็อปมันบอกแนวปฏิบัติมากกว่าโอเคตอนนี้ให้เหมือนกับไป จัดเตรียมระเบิดไดนาไมต์ทั้งหมดสี่จุดแล้วก็ห้ามฆ่าใครอ้าวกรรมและ ภารกิจห้ามฆ่าคนนี่ รู้สึกปวดตับอีกแล้ว <laughs> โอเค ค่อยๆจัดการไปทีละคนแล้วกันนะ โอเคฮะ ฟึบ อ่ะ ปุ๊บเยี่ยมออกไปจากตรงนี้ก่อน
Fast friends now, aren't we?
การจัดการกับศัตรูที่ดีต้องพาออกไปหลับทีละคนนะตรงไหนก็ได้โอเคฮะตรงนี้แล้วกันฟึบจับ สำหรับน้องๆคนไหนที่บอกว่าเออพี่ครับที่ผ่านมาพี่LannaJrใช้มีดฆ่าศัตรูแล้วมัน easy ไปหน่อยนะมันไม่มันเลยนี่ครับน้องครับภารกิจนี้ห้ามฆ่าคนนี่ <laughs> เดี๋ยวจะโชว์ step ให้ดูว่าความยากมันจะแค่ไหนนะ คือภารกิจนี้ไม่ไม่เห็นมีดไม่เห็นปืนแน่นอนครับ พาไปหลับอย่างเดียว โอเค คนนี้จัดการได้ไหมอือโอ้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 โอเคเหมือนจะง่ายขึ้นมานิดนึง โป๊ะไปฮะไปเร็วๆๆๆเดี๋ยวเพื่อนเห็นเดี๋ยวเพื่อนเห็น ฟึบพาไปหลับที่เดิม เฮ้ยมีคนเดินมาทางซ้าย ไม่น่าจะใช่ประเด็นหรือเปล่าพยายามล้อขอบอยู่ในตอนนี้ โอเค พามาหลับอีกแล้วคนที่สองเอ้าคนเมื่อกี้ลุกวิ่งไปแล้ว <laughs> สงสัยทนไม่ไหวบอกอืมนี่มันใช่ที่นอนที่ไหนเนี่ยหมอนมุ้งอะไรก็ไม่มีนะพามาหลับเฉยโอเคไปกันต่อ คนนี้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  ฟึบ จับจับมาจับมา สวยงามพาไปหลับทีละคน
Call for help.
ออกไปทางนี้ โอเคฮะ ฟ้าบเลี้ยวเลย เลี้ยวพามาสุมอยู่ที่เดิม อ่ะ เที่ยวนี้ดีหน่อยเพื่อนยังนอนอยู่อ่ะนอนด้วยกันนะเอ งานวิจัยบอกไว้ว่าการเป็นเทมพลาที่ดีต้องพักผ่อนให้ได้เพียงพอนะวันละยี่สิบแปดชั่วโมงกันเลยนะซึ่งวันหนึ่งเรามันมียี่สิบสี่ชั่วโมงอีกสี่ชั่วโมงผมแถมให้เป็นโบนัสละกัน โอเค อุ้ย ข้างนอกนู่นคนนึง โอเค mark จุดแล้ว อืม โอเค ทำให้หลับตรงนี้เลยเยี่ยมครับวับเอาเข้ามานี่ สวย อ่ะพามาหลับตรงนี้แวบ ต่อไปก็ตัวหัวหน้ามันเนี่ยเวลเจ็ดเนี่ย เฮ้ยลืมไปมีตัวบนหลังคาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดตัวบนหลังคาก่อนดีไหม โอเคฮะ วับ ฟึบ อุ้ยยังไงจะเห็นเลยพูดปุ๊บจะเห็นปั๊บเลยนะ โอเคโอ้วิ่งลงข้างล่างอีกครับ โอ้กะจะมาขึ้นจัดข้างบนซะหน่อยวิ่งไกลวิ่งลงล่างซะงั้นอือคนนู้น โอเค ยิงสลิงไปทางนี้ได้ไหม อ่ะใช้ได้ ปึ๊บ อืมเหมือนจะเห็น ชีวิตตกอยู่ในความเสี่ยงแล้ว อ่ะจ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 ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอ่าเรียบร้อยคนนี้กินนิ่มป้าบเข้าไป อ่าคนที่อยู่บนหลังคานั้นกลับมาแล้วไปจัดการต่อเหมือนมีอีกาบินเมื่อกี้น่าน่าจะเป็นจุดที่เจคอบสามารถกระโดดได้นะแต่ว่า ตอนนี้ไปจัดก่อนดีกว่าปั๊บ โอเค มาแล้ว ฟึบ อืมกดสี่เหลี่ยมนี่ตายแน่นอนฮะมาร์กตัวแดงขนาดนี้เอาโอเค กำ เอาอย่างนี้ เมื่อกี้อ่าเดินขึ้นบนหลังคาก่อนโอเคหลับตรงนี้นะ แล้วอย่ากลิ้งตกลงไปนะ อย่ากลิ้งตกลงไป อ่ะนอนเป็นคนดีเลยนะ อืม ไปเดินติดอะไรอยู่ตรงนั้น อุ้ย เหมือนตรงนี้จะกระโดดได้ใช่ไหมโอเคครับ เยี่ยม มาแล้ว เดี๋ยวนะแล้วตัวเวลเจ็ดเมื่อกี้ไปไหนแล้ว อ้าวไปทางนู้น สวยงาม เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดนึกว่ามา เสียบเสียบตรงกองหญ้านี่เสร็จเลยนะอ้าวกำ ลูกพี่มาแล้วตัวเวลเจ็ดหัวหน้า โอเคเหมือนคอจะเอียงทางนั้น น็อกทางนี้น็อกตรงนี้เลย เยี่ยม มานี่มานี่มานี่ ไปไหนแล้วตัวเวลเจ็ด เฮ้ยจะเห็นไหมเนี่ย รออยู่ ผมจะรอเอาเอาพี่คนนี้เข้าไปไว้ตรงกองฟางนะ โอเคเหมือนจะไปละสวยครับ ฟึบซ่อนไว้ก่อน สวย เอาละได้เวลาออกจัดการคนนอกนี้ คนที่ยืนติดอยู่ตรงนี้เยี่ยม ฟึบสวยอืมเกือบกดค้างนานไปหน่อย อ่าคนนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นะผมว่า ในแถวนี้แถวนี้แถวนี้ได้อยู่ได้อยู่ฟึบหมกตรงสามเหลี่ยมกองหญ้านี่เลย โอเค ภารกิจนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะฮะมันจะใจร้อนไม่ได้อ่าคนนี้มาละ เขาคงงงอ่ะเพื่อนเขาที่ยืนติดอยู่ตรงนี้เป็นพักอยู่ตรงนี้เดินหายไปไหน จริงๆติดตั้งระเบิดแค่สี่จุดนี้ไม่น่าจะยากนะครับถ้าเกิดว่าให้ฆ่า ผมสามารถจะวิ่งไปเสียบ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 ได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้นี่ พระ ไปแถวไหนดีมาทางนี้ดีกว่านะ
It would be wise to keep quiet.
ใกล้ๆดีใกล้ๆดีเอาพาไปหมกกันที่เดิมแล้วกันอ่ะตรง มุมนี้นะมุมตึกนี่นะ เฮ้ยจ้าปั๊บหมกกองหญ้าเข้าไปแวบ สวย ผมว่าต้องต้องจัดการที่หมดรอบวงแน่นอนเพราะว่าจุดติดตั้งระเบิดดูจาก จุดแล้วมันก็สี่มุมของตรงนี้พอดีนะครับ โอเค อ่ะ ค่อยๆไป เรียบร้อย งานนิ่มเลยอย่างนี้ โป๊กเข้ามานี่เลย
Not a peep from you.
แบบนี้ตรงไหนดี อ่ะซอกนี้มีให้ให้แอบพอดีโอเคหลับตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนิดนึง สุดยอด รู้สึกว่า part นี้จะเป็นคนดีมากนะนี่มันเทศกาลกินเจหรือเปล่าเนี่ยห้ามฆ่าคน <laughs> เออห้ามทำร้ายเลยทีเดียวไม่เห็นเลือดตกยางออกเลย part นี้ โอเคฮะเวลเจ็ดคนนี้มา รอ เช็คดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอ้ตรงนู้นอีกคนหนึ่งเหรอโอเค ไปครับ หลับตรงนี้เลยดีกว่าไหมโอเคฮะเพราะว่านี่มันไม่เหลือใครแล้ว เหลือพี่ตรงนี้อีกคนหนึ่งก็จบแล้วเนี่ย เฮ้ยคนขวา โอ้ กำละงานเข้า เหมือนเขาจะเดินมาทางนี้นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เอาเข้าจริงอ่ะเออเขาจะเดินมาจนถึงตรงนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาว่าจัดการเลยดีกว่า ซึบ เยี่ยมฮะหลับตรงนี้เลยสวยงาม นี่ก็อ้อมไปจัดการข้างใน เหลืออีกคนเดียวเท่านั้น ภารกิจนี้ช่างรวดเร็วเลยใช่นี้ โอเคเหลือคนเดียวเท่านั้นเหลือคนเดียวเท่านั้น อ่ะค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป เจ้าช่วย กระดึบกระดึบ โป๊กนี่แน่ต่อยก่อนเยี่ยม
Make a sound and you'll be
มาทางนี้หน่อย
last.
อู้ดูเขาตะโกนดิ assassin เลยนะเมื่อกี้มา พี่นี่ผมจัดให้พิเศษเลยว่าคนสุดท้ายนี่ <laughs> เอามาไว้ตรงนี้เลยนะ จัดให้พิเศษแวบ เรียบร้อยนี่เวลามาติดตั้งระเบิดแล้วครับมา จุดแรกตรงนี้เลยหยิบขึ้นมาหนึ่งกล่องฟึบ จับโอเค อ่าตรงนี้พอดีนี่ไงจุดเขียวๆป่ะ มีทั้งหมดสี่มุมด้วยกันเฮ้ยเดี๋ยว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 
That's one.
อ่าไปแล้วหนึ่งอันนะครับ เจ้าช่วยมี snipe อยู่ตรงนู้นโอ้โห ไอผมก็นึกว่าหมดแล้วนะเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเหลือ snipe อยู่ กำ เฮ้ยฟึบ เยี่ยมไหนแล้ว snipe เมื่อกี้ เอาลงไปข้างล่าง เจ้าช่วย เฮ้ยซึบโอเค อ้อมทางนี้ก่อน ผมกลัวเขาเดินจะเดินขึ้นมาข้างบนนะ จะขึ้นมายัง กำ โอเค เจคอบลงเร็ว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 โอเคฮะ ฟึบสวย เอาเลยนี้หมดเรื่องหมดราวโหไอเราก็นึกว่าเสร็จไปแล้วเมื่อกี้ ยังมี snipe อยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งโอเคขึ้นมาต่อปึ๊บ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  มา หยิบระเบิดลังที่สองฟาบ อ่าเลี้ยวมาทางนี้แล้วกันนะ ดูเหมือนว่าจะระเบิดพร้อมกันทั้งหมดสี่โอ้โหเดี๋ยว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  มีอีกเหรอ อยู่ไหนเนี่ย อ้าว งงแป๊บ โอเคเข้าไปแล้วไปต่อเลยดีกว่า คืองงมากนะครับ เมื่อกี้จัดการไปแล้วไม่ใช่เหรอบนหลังคาโอเควางฟ้าบ
There.
อ่านี่ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเปล่ามาเปล่า ยังไง รออยู่อ้อมเลยครับอ้อมเลยอย่างนี้อ้อมเลย โอ้ก็นึกว่าจัดการไปหมดแล้วกำ เอ้ยมีขึ้นบ้าน เห็นจ่าๆเลยนะครับขึ้นไปบนนู่นแล้วโอ้งั้นก็ปล่อยเข้าไปดีกว่า โอ้โหตลกใช่ไหมเลยเพิ่งรู้ด้วยว่า เอ็น พี ซี กลับเข้าบ้านนี้เอาแล้วผมมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยกำ ป้าบ ลังต่อไป ซึบ วาง
Set.
เซตแล้วนะครับติดตั้งเรียบร้อยปั๊บ ลังสุดท้าย โอ้โหสุดยอดจริงๆภารกิจพานี้ <laughs> มีบั๊กให้เห็นอีกแล้ว เอาวางโลดตึ๊บ เรียบ
And done.
และก็เรียบร้อยนะครับอ่าได้เวลาไปคุยกับรถแล้วไปเลย เหลือสไนอยู่คนหนึ่งปล่อยเข้าไปภารกิจเราเสร็จแล้วนะตอนนี้ฟึบยิงสลิงขึ้นไปเปิบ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 แล้วไงต่อ ใครจะกดสวิตช์อะไรยังไงฟึบโอเคฮะมา ฟึบเอาละรถเสร็จแล้วเพื่อน ฟึบ โหมี cutscene ด้วย
All rigged up.
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
Perfect.
perfect ทีนี้ก็
Let's put our plan into action.
ลงมือกันเถอะ
Stand back.
ถอยไป
Ready?
พร้อมเดี๋ยว
Wait! Whatever for?
รออะไรอีก
There are children in
มีเด็กอยู่ตรงนั้น
Jacob, my dear.
เจคอบสหายรัก ส ตาริกใช้
Starrick uses child labor to manufacture goods.
แรงงานเด็กช่วยทำงาน
We must put an end to his production line.
ถ้าเรา ระเบิดเด็กไปด้วยการ ผลิตของเขาจะต้องจบแน่ต้องแต่ไม่ใช่แบบนี้
Why not?
ทำไมล่ะ
I can do whatever I damn well please.
ฉันลงมือเองก็ได้ฉันทนเสียงด่าได้อยู่แล้วอีกไม่นานนายจะเข้าถึงสิ่ง
Soon, you will understand what it is to be
ที่ จะทำให้นายเป็นอิสระอย่างที่ฉันเป็น
Light 'em up!
จุดไฟเลยเด็กๆเฮ้ยกามแล้ว
No!
ไม่ โอ้โหเจคอบ
What the hell are you?
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย
We're not playing games anymore, Roth.
เราจะไม่ เล่นเกมนี้อีกแล้วรถ
No,
ไม่
we're not.
เราไม่ เดี๋ยวนะแล้วรถทำไมจะจุดระเบิดอย่างนี้แล้วเอาเด็กเด็กมาแล้วเอ้ยโอ้โห กำ เอาให้ช่วยเด็ก ต่ำกว่าสองนาที เจ้าช่วยโอ้โหเจอระเบิดเต็มๆหน้าสั่นแล้วเมื่อกี้ไอคนเมื่อกี้มาจุดใช่ไหมเดี๋ยวนะแล้วทางเข้าบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยเข้าบ้านอยู่ตรงไหนทางเข้าไหนทางเข้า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  ทางเข้าบ้านอยู่ไหน อุ้ยเข้าทางหน้าต่างกำวิ่งออมซะเสียเวลาเลยเอ๊บ แล้วไงต่อเด็กๆอันนี้คืออะไรอ๋อเปิดประตูเปิดประตูออกไปเลยพวกปึ๊บเออทีบเยี่ยม
Out you get. Move quickly.
เออพวกนายทำได้ดีมากเอาเราออกไปได้แล้ว ไอ้คำว่าทำให้ดีมากเมื่อกี้ผมว่าน่าจะหมายถึงเอ้ยมีสลบอยู่ตรงนี้หมายถึงเด็กๆที่หลบระเบิดนะครับคือทำได้ดีแล้วนะส่วนส่วนเนี่ยคนที่หลบไม่ได้ก็คือเราต้องมาช่วยใช่ไหมโอเคโอเคโอเคให้ต่ำกว่าสองนาทีนะครับเอาละหนูน้อยไม่เป็นไรแล้วนะรอตรงนี้นะเฮ้ยโอ้โหยังระเบิดอีกกามพระเจ้าช่วยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมา เสียบก่อนตีแหละกำแล้วต้องเปลี่ยนเป็นปืนดีกว่า ตีแหละสวยปาดคอเยี่ยม เด็ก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 อ๋อบ้านจะถล่มแล้วนึกถึงนี่เลย Assassin's Creed ภาคภาค Rogue นะครับที่ พระเอกของเราเนี่ยต้องไปช่วยเทมพลาเหมือนกันน่ะเทมพลาลุงแก่ๆที่บ้านไฟไหม้นะครับอารมณ์เดียวกันเลยเฮ้ยโอ้โหมีคนอยู่ตรงนี้คนนึงวางลงก่อน วางลงก่อนเอาละแกทำอะไรตรงนี้ตีเนี่ยสวยยิงทิ้งมาดิมามามา สวยยิงสองทีเอาละ ต่อครับโอ้ยไฟไฟเริ่มไหม้ กำนี้นึกถึง หนังเกี่ยวกับนักดับเพลิงเลยโอ้ชีวิตนี้มันอ้อลำบากไฟไหม้แล้วเลือดลดไปหน่อยนึงหนูน้อย ออกมาดิพี่จะช่วยหนูเอง ฮึบ ฮึบเลี้ยวโอเค ไม่เป็นไรแล้วนะหนู โอเค ช่วยได้แล้ว สุดยอด โอ้โห กดมาได้ระเบิดทั้งบ้านทั้งเด็กเลยนะฮะ โหดจริงๆรอสนี่
A gift, sir,
ของขวัญจากมิสเตอร์รอสครับ
from Mister Roth.
อันนี้น่าเป็นลูอิสนะครับเป็นลูกน้องของรอสคนที่หน้าขรึมๆนะที่รอสพูดถึง
You should be warned, Mister Frye,
คุณได้รับคำเตือนมิสเตอร์ฟรอย
that when Roth is angry with one,
ว่าเมื่อใดก็ตามที่รอสโกรธใครสักคน
he generally brings suffering to many.
เขาจะนำความทุกข์มา มอบให้อย่างเหลือคณานับ
My dearest Jacob,
ถึงสหายเจคอบ
alas, it seems our adventures together
อนิจจาดูเหมือนว่าการผจญภัยของเรามาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
have come to a close.
แม้ว่าเวลาที่
Although our time together was brief,
เราอยู่ ด้วยกันนั้นจะสั้น
it's left a lasting mark.
มันแต่มันทิ้งร่องรอย ที่ยั่งยืนฉันหวังว่า
I wish you well
นายจะพยายามต่อไป
in all your future endeavors.
ด้วยรัก
Cordially, Maxwell.
จากแม็กซ์เวลล์
Postscriptum.
ปอลอ
I'm putting on a show this evening.
ฉันจะ จัดการแสดงในเย็นวันนี้ ทั่วทั้งกรุง
All of London will be there.
ลอนดอนจะมาที่นี่ สิ่งที่แนบ
Enclosed,
มา
please find your invitation.
คือจดหมายเชิญของคุณ โอ้โหพระเจ้าช่วย เอาอีกาที่เลี้ยงไว้นะ ฆ่าให้ตายแล้วส่งมาเป็นหมายเชิญ คือที่งงคือลูอิสขับไปเอามาตั้งแต่ตอนไหนเมื่อกี้รู้สึกเราจะช่วยเด็กต่ำกว่าสองนาทีด้วยนะครับ โอ้โหแล้วได้ดูสนับ มันเป็นสนับมือทองแดงแห่งความรักนะครับเดี๋ยวนะแล้วจะมารักกันทำไม ผมไม่ได้รักผมไม่ได้รักแม็กซ์เวลล์ โอ้พระเจ้าช่วย เอาเลยครับตอนนี้เราได้เทียบเชิญพิเศษนะครับจากรอสให้ไปชมการแสดงของเขาที่อาลัมบรานะเอาเลยครับตอนนี้ ก่อนจะมาปิดภารกิจ part นี้เรามาอยู่ที่บ้านหลังไฟไหม้นี้นะครับ เอาเลยยังไงความสนุกสำหรับ Assassin's Creed Syndicate part ที่ สามสิบแปด ต้องขอหยุดไว้ที่นี้ก่อนนะครับและ part หน้าเรามาดูศึกตัดสินของ Sequence แปด มาดูกันว่าจุดจบของความสัมพันธ์อันแสนประหลาดนี้นะครับระหว่างเจคอบและหัวหน้าของกลุ่ม The Brothers จะจบลงด้วยยังไงนะครับแล้วเจอกันสวัสดีจ้า bye ไปพร้อมกับสายควันอีกแล้ว bye ครับ